มาดิ ไปฆ่ามัน ถึงแม้จะไม่มีของ
หยุดทำตัวบะลูบะทูได้แล้ว
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนสายลับมาแล้ว
Come on. Yes, got it.
เพื่อเย็นเราก็จะพุ่งเข้าไปด้านหลังมัน จุบ ครับดาบมา ชึบ ชึบ ชึบใส่ได้ไหม ใส่แล้ว เอออะไร ฟันไม่โดน คืออะไร ทำไมฉันฟันไม่โดนทำไมทำไมฉันฟันมันไม่โดน ไหนลองอีกรอบ
ตกเป็นไอ้ยัง <laughs> ที่หลังว่าคือเผาการ์ตูนแล้วนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร <coughs> เอาต้นซากุระไปแต่งหน้าบ้านดีกว่า เจ็บคอ
ตัวเป็นไอ้ยังอ่ะ ตัวเป็นยังก็
Acting
acting
in
Action อีนาค มึงมึงอย่าไปออกเสียงหน้าคอควายดิ หน้ากอไก่อ่ะ
นาค
นาค
นาค